สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่น map เบสบอลนะครับ วันนี้ผมมาเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็มี FC หนึ่งคนนะครับ นี่ครับ มาครับ เริ่มเลย เล่นเบสบอลเอ้ยแข็ง เอาผมปะเนี่ย
อันนี้
ครับ
โอ้ย
เรียบร้อยไปผมแตก อ้าว
อุ้ย เจ้าของช่องตึงเกิน
เออ อ้าว
อะไรอะ ใครอะ
แฮมไง
อ๋อขิงแฮม
นี่ครับ มีเพื่อนมาอีกหนึ่งคนนะครับ ไอ
แฮม ตาดำเพราะยังไม่ได้นอน
เฮ้ย คุณ อ้าว
อ้าว <laughs> ยังไม่ทันกดตีเลย โดน
อ้าว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ซีแต่ กา
มา
โดน FC แกงกลับ
เออ ใส่แล้ว skill นี้มา ถึงอันนี้ดี เอา skill นี้มาดีกว่า
อ้าว
skill ที่เพื่อนผมเกลียด
เลย โอ้ยโลแน่เลยทุกคน
ไม่ใช่
โอ้ เออใช่ไหม
อาจจะใช่ก็ได้ <laughs>
เขามงคลเหรอ
เด็กก็รู้เอง
อืม กด เอ้า
เรียบร้อย
ก็กดแชร์ไปแล้ว
นี่ไง skill นี้ไง error ถูกแล้ว
โกรธแล้วนะ
กดเลย
กดแล้วกด
อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรใครมันคึกคัก กดเสียงเกมดีกว่า
โอ้ย นี่แหละ skill ที่ FC ใช้ skill ที่เราอยากได้
เออใครแข็งตาครีมอ่ะ เองไม่ตีอ่ะ เรียบร้อย
ใช่ skill ที่ FC ใช้ skill ระเบิดบอลได้ อุ้ยหายตัว โอ้
โอ้ย
ย
หยุดเวลา
อุ้ย
มาดูครับ มาดู FC เล่น เรียบร้อย เพื่อนผมชนะ
เก่งไงเก่ง
ไม่เก่งไม่เก่ง
อะไร
ไม่เก่งได้ป่ะได้เก่งไม่เก่งได้ป่ะ
คนต้อง ได้
ทำไมไม่ได้ไม่เก่ง
เก่ง กดหนึ่งมาเยอะๆนะ
ถ้ากดสองคือไม่เก่ง
อยากกดสองเลย
<laughs> เรียบร้อย
ขีด ขอเอาไม่ต้องส่งบอลมาให้ก็ได้เก่งใช
ก็อยาก่ให้
มันดึงบอล เอ็นเน่ FC
รังแก FC เหรอ
นี่เรา
เองรับรังแก FC ว่ะนี่ไงรังแก FC เหรอ
FC แกล้งเราก่อน
เหรอ
หรือเปล่า
นี่ไง ใครใช้ skill ไม่มี ใช่ป่ะใช่ป่ะไม่มีใคร
โอ้โห
ทำไมเองหน้าหายอ่ะ
เอ้า
เนี่ยเองหน้าหาย
ไม่
<laughs>
ต่างหาก
เฮ้ยอย่าเก FC อย่าเก
ใคร
FC
ไม่ได้เก
เฮ้ยเรียบร้อย
ว้า
FC แกล้งอ่ะ
น้อง วิ่งโอ้ย FC อ้า
ร้อย
โดน FC แกง มาดู FC เล่นกัน วิ FC เราตึง
เรือ
เราตึงมาก
เอื้อ
อ่า
โอ้ยเนาะ เลยลืมไปไม่มีเงินที่
เกี่ยว ซีเอง
เหรอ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 
<laughs> อยากได้เคี้ยวบ้างอ่ะ
อืม อู้ฟักทองอะไรบอลมาหาเปล่า
ไม่รู้สิ FC คงภาคภูมิใจได้ออกคลิป
น่าสิ แต่ FC อาจจะตามเราอยู่อย่างเดียวเลยนะ
ไม่ต้องส่งบอลมาก็ได้ครับเกรงใจ
อุ้ย
เราคิวใครอ่ะ <laughs> คิว อ้าวคิวเจ้าของช่องนี่เอง
คนปีนดาบดีไม่ดีอ่ะ เปลี่ยนเลยแล้วกัน
เฮ้เฮ้ แกง
ใช้ดาบนี้แล้วกัน
FC กับเจ้าของช่อง
ดาบนี้อาจจะหยุดคนที่ชื่อว่า คนที่ นี่ดาบนี้อาจจะหยุดได้
หยุด ปิ้ว
โอ้ยนอ
<laughs>
เปลี่ยนเป็นดาบเดิมเนี่ยเลยครับดีแล้ว
โอ้ย อ้าว <laughs>
skill อะไรไปดิ skill นี้ละกัน โอ้โหดาบ อย่างไม่รู้
อุ้ย อุ้ยเท่จัง
ดาบเจ
เท่เกิน ว่าไม่ ส่งบอลมาให้เราสี่ส่งบอลมาให้เราสี่
ไม่ได้ปะล่ะ
อยากใช้ skill ปลื้มปิติ โอ้ยปิงอ่ะ ปัง
นี่ไงปังเหรอปังเหรอ
โอ้
<laughs> ปังเหรอปังเหรอ มา1-1 กับ
ขิด
FC อีกแล้ว เรียบร้อย
เฮ้อฮ่าฮ่า
<laughs>
พวกเราเก่งเกิน VOM
OMG Oh my หาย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 
เราไปอันนี้เราไม่ อยู่นะ
อะไรเนี่ย
อะไรอะไร
I am Batman เราใช้
โอ้เฮ้ยโดนอยู่ด้วยร้าย ต้องวิ่งไปตีแปะ
ใครนะกลางโลก
ว่า
เองแล้วก็ตุยเหมือนกัน
หรอ รู้นะว่ามี skill หายตัวหายตัวไปแล้ว
เราหน เอื้อเปิดกดก่อน
แข็งแกง FC อย่าแกล้งกันเลยนะ
เองเอาไปแกล้งเขาก่อน
หรอ ไม่หรอกไม่
นะผมเองขาวแถมหน้าเองขาวด้วย หน้าเองไม่มี
มี
ไม่ใช่เองไปดูในคลิปเลย
ดูดี
เนี่ย
ไม่ โหดหรือเปล่า
เห็น หน้าคนอื่นยกเว้นหน้าเองอะ
โอ้ย FC
เออไม่น่าใช้ skill นี้เลยโอเคตั้งแต่ดี
ดู FC โอ้
เรียบร้อย
ซีอย่าแกล้งกันเลย
อ้าว
กับ อีอย่าแกล้งนะเขา
เขาเรียกว่า อยากได้หมัดจังเลย
เออ เออโดน
หมัด ทำไมเคียวมันต้องเจาะด้วยเนี่ย ทำไมเคียวต้องเจาะยาด้วยเนี่ย วิแหลกแหลก
FC แกงจริงๆบอล คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอา
เองอะไปแกง FC
เหรอ
โอ้บอลไว เออเล่
แต่นี่
นบอลกันสองคนเลยนะ ใครชนะมาดูกันมาดูกัน โอ้โห
โอ้ย FC ตึงมาก
เดี๋ยวเราไปหา
เออเออ
เพื่อน
คงไม่ต้อง
แฮมมันใช้ skill อะไรอ่ะ
มุกเกนเหรอ
น่าจะใช่นะ
โอ้โหแฮมเกินไปมุกเกนต้องแพง
อันนี้เป็นแพรวางและนี่คือชาติทองเซา อยากลอง นี่
F อยากแกล้งเลย
แต่เราจะส่งให้เอง
โอ้ยส่ง บอลมาเนี่ยดู
โอ้เอามาให้เราบ้างก็ได้นะเรียบร้อย
เออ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 
FC เอาล่องหุ่นมา
ไม่ได้เอามาเอาแช่บอลมา
เอ้ย
มุกเกนเหรอ
ดูอยากทรงแล้วน่าจะใช่
ใช้ส
อยู่อะไรดี อะไรอะใครชนะ
ตึง
โอ้ FC ชนะ
FC ตึงจังเลย
เอาเสามงคงมาดีกว่า
สาวมงคง
เสามงคง ทุกคนดูนะเฮ้ยทุกคนผมเห็นเดี๋ยว ผมเห็นเสามงคง
มงคง
เอ้าใครมันเอาเสามงคงมาเถอะ
เหมือนกัน
ให้เขาหนึ่งหนึ่งกันไหม เอ้า
เรา
เอ้า
นี่แหละ
เอ้า
คนอื่นไม่ต้องตีตีกันอยู่แค่นี้แหละ
วาย วาย
เอา
วาย เรียบร้อย เสามงคงอ้าวตกเสาเลย โอ้ยเนาะ แล้วตกเสา เราควรเอา skill นี้มาแก้ทาง FC ได้ ฮัลโหลเงียบนี่ มา เอฟเซอร์เปิดคนแรกกับ
โอ้ย
ใครแข่งครับเอาเองไม่ตีอะครับตีไงครับ
ใครแช่
มาประลอง เอา
เอา ตอบใคร
งาน
FC แช่บอลเหรอใจดีจัง
เราเอา skill วิ่งไวมา และนี่คือท่าทองทิม เราจะเต้นไปอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยเตะก็ที่จะเต้นขยับมาหน่อย
ปิ้ว โอ้
ส่งไป
โอ้
โอ้ย ไม่น่ากดก่อนเลย
FC โหดเกิน
คือเอาเองทำไมหน้าจอเราเป็น error อ่ะ
เอ้า
เป็นสี error
เฮ้ย หรือว่า FC เราเป็นโป้
โปอะไรล่ะ หน้าจอเรา error เฉย เนี่ยนั่นแหละแล้วแค่เป็นแบบนี้เอง
เอ๋
หน้าจอปกติละ อ๋อใครไม่ตีอ่ะ
หนุน FC #FC ก็แกงเหมือนกัน
เนี่ย FC พยายามส่งมาให้เราแต่ เขาส่งไม่ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้ยอย่างไวเลยเอาแข็งมาดีกว่า เหมือนกันนะครับ เปี้ยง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  เปี้ยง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 
โอ้ย
เลือกตรงนี้ละ auto click กันแน่เลย
อะไร
ไม่ FC อ่ะเหมือนจะเหมือนทรง auto click เลย
ทำไมไงอะ
เราเองก็ด้วยนะ มา spin กันสุ่ม
ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ออก
ได้
นะ
โอ้ย อะไรเดียว ไฟ
จริง
จบไวเกิน
ๆจบไวมากเลยอ่ะ
เอาแล้วเป็นไร FC ตาย
FC แช่บอลแล้วตีแล้ว FC ก็หยุดบอลเลย FC ก็ขิด <laughs>
ครีมรังแก FC ว่ะ
อะไร
รังแก
ไม่รังแก มั้ง
รู้เองรังแก
<laughs> โอ้ย
ส่งมาสิ
โอ้
อ้าย อะตอมิก
แชร์บอลเหมือนกันอีเอา
อ่ะ อีอ่ะอี
อีเอา
เป็นไงล่ะอีอี
ทำไมไม่โดนนะ
อ้าว
เอ้า เออ
เมื่อกี้ทำไมบอลหยุดอ่ะ
รู้ เมื่อกี้เอฟใช้สกิลเปล่า
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยอยากได้ยูที่เอฟใช้อ่ะที่มันเปลี่ยนทิศทางบอลน่ะ น่ะเมื่อกี้อยากได้5,000 บาทอ่ะ อยากได้
อยากได้หาตังค์ ตีคนตี
โอ้
อุ๊ยทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
โอ้ยนอ อะไรอ่ะ
พี่อยากเป็นกับเราหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ่ะ
เรียบร้อย
เป็นไงเราเก่งกว่า FC
โอ้โมไปเรื่อย FC ตึงกว่าเองอีก
จริง ในสองจังหวัด ฮะก็จริงแฮะ
FC ตึงกว่าเองอีก
อะไร
เราตึงกว่าเอง
ค่าอะไรน้อยกว่าเพื่อนเลยนะ อุ้ย
วิ
โอ้
วิตาใครวะตาใครวะ
ย เอา ไม่
อุ้ยแหลกเกิน
โอ้ โอ้ยเอา เย้
เองลองแกล้ง FC สักตาดิแบบเอาล่องหนไปอ่ะ
เอาล็อกหมดเลยเหรอ
เออเองเอาล่องหนไป แล้วก็เอาล่องหนไป แกล้ง FC สักตา
โอเค เอาซีบอกเดี๋ยวมา
อ้าว
ทีนี้ ก็ว่า
ทีนี้กูว้าวุ่นเลย
ก็
ตีกันเลยไม่ต้องหนไม่ต้องละไม่ต้องล่องหน
ก็ไม่ได้เอามา เออ
<laughs> นี่จะ
กางเกง ช้างมาก
วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ
กับเพื่อน
เจหน้า ปากซอย
อะไร
<laughs> เจ๊ปากจิ๋วหน้าปากซอย
อะไร โอ้
คราวนี้เอาลงหุ่นมา FC มาละ
นี่ FC
เอาลองหุ่นมาเอาลองหุ่นมา
FC
FC มา
เริ่ม <laughs> กดเลยไหมกดเลยไหม
กดเลยมาเริ่มเกมมากดเลย
โอเค ถ้า FC เห็นคลิปนี้ FC คงจะโกรธเรามาก
กดล่องหุ่นเลยกดล่องหุ่นเลย
อ่ะ อ๋อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยดีอยู่นะตึงอยู่นะเอ้ย
อุ้ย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  บอลมาหาเราแน่เลยเรากดก่อน
อ้าว
อ่ะ FC เก่งมาก
ใช่ FC เก่งเกิน
โอ้ย
เบล มาเอา skill อื่น skill อื่น สงสาร FC
FC โกรธแล้ว FC โกรธ เอ้ย FC เติมด้วย
อะไรนะ
FC เติมด้วย
โอ้โห
เนี่ย
นี่ยังไง รัวจัดรัวจัดรัวจัดโอ้โห เอ้า
โอ้ FC ตาจะแกงด้วยแฮะ เอ้า
เองแล้วรู้สึกว่าอยากแกง FC อีกว่ะ เอาลองหุ่นมาต่อเอาลองหุ่นมา
ไม่ใช่
อยากแกง FC อีก
ไม่รู้ชะตากรรมซะแล้ว
<laughs>
ถ้าต้องกันแม่จะอาบน้ำ ล้างหน้าทาครีม
ใช่ครับ มาต่อเลยไม่ ลองหน
เอ้า
แกง FC ได้แค่แป๊บเดียวเอง
ลอง ไม่นะ FC ของเรา
มา โอ้ยนอ
อะ
โอ้แล้ว FC ค่า961
เนาะ
คิมไปแกล้ง
อุ้ย
FC ต่อแกล้ง FC ต่ออีกสักตาเดียว เขาเปลี่ยนเป็นสะอึก <laughs> กอล์ฟเฮทีวีนะ หายตัวหายตัวเลยหายตัวเลย
สม เอามามามา เอา กดทัน พอ FC ตีแล้วจะค่อยกดแต่ว่าใกล้ไปแฮะ ไม่เป็นไรอยากให้เองหนึ่งหนึ่งกับ FC
เออ นี่ไง FC 11
เจ้าของช่องไม่ตึงเลยอ่ะ
แต่มันแพ้ผมนะครับคนดู
อะไร อะไรอะไรพูดใหม่
มันแพ้ผม
ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
เอามา1-1ปะล่ะ
เอาสิ
งั้นลองหนก่อนลองหนให้คนดูตายใจ
มาดิ
<laughs> ลองหนลองหน
โอ้ย
ลองเลย
แยก FC ทำไม
เออนะ
FC
FC 11คนเดียว มา ก็รู้ใครตึงกว่า แต่เราแหลกนิดนึง เพราะว่าเราถ่ายคลิปเยอะ
อ๋อเอา
เออ กดไม่ติด
เก่ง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 
เฮ้ยเปิด 1 ปีเย้
อะไรอะ
เปิด1 ปี ได้ไรได้ไรได้ไร
เปิด
ได้ฟรีมา40 คอยแล้วก็เกลือ แต่ว่าคราวนี้1-1ดีกว่ามา <coughs> เราจะเอาโล่
เอาไม่
เราจะบอกเลยเราเอาโล่มา
อิ่มน้ำเหมือนกันใครโดน
เอาโดนลุม
ใครอะ
เราอะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อืม
เอา
เอา
<laughs> เอ็งแกล้ง FC ทำไม
<laughs> ไม่ได้แกล้งเองนั่นแหละเองตีไปหา FC
เองอะไปแกล้ง FC
ไว้อะไร ผู้น่าสงสาร
ไว้อะไรให้ FC ผู้น่าสงสาร
ซีได้ออกช่องแล้วเย
เย้้ <laughs>
คนที่ไม่ใช่ คนนี้เขากดติดตามเองหรือเปล่าอ่ะ
กด ไม่รู้
มันยังไม่
มั้ง อ้าว
อืม
อ้าว อ้าว
<laughs> ว่า
เรียบร้อย นี่ไงแอน แอน ใจแอนเหรอฮะ
ไม่ใช่
นี่ไง <laughs> เราใช้วิชาแกล้ง FC โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมทิ้งชื่อแมปไว้ให้นะครับ